จากอ่างทองครับ
อ่าง
สำเร็จศักดิ์สิทธิ์ครับรุ่นแรก สมบัติตาครับ
คุณตาให้มานะโอ้รุ่นนี้กี่ปีมาแล้ว
ครับ
อันนี้จัดสร้างในปี
หนึ่งสี่ครับ
หนึ่งสี่รุ่นแรกเลย
ถ้ารวมมีทองก็สองแสนกว่าครับ
เท่าไหร่นะ
สองแสนกว่าบาทครับ
สองแสนกว่าแล้วหรอ แต่ว่าจัดสร้างน้อยมากนะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ลูกค้ามาได้กรอบเก้าสิบหน้าร้านบังเอิญแบบใส่ได้แบบพอดีเลยนะคะ มีใบเซอร์ด้วย
ต้องบอกว่าลูกค้าเข้ามาที่หน้าร้านก็ได้กรอบนี้พอดีนะคะ ลูกค้าสังเกตค่ะรอยพับด้านหลังปราบเซียนมากสำหรับใครที่มีรอยหยักรอยโค้งในงานกรอบต่างๆนะคะ ถ้าได้ช่างดีๆพับเนียบๆนะคะ งานจะดูสวยจึ้งอีกร้อยเท่า แม้จะเป็นกรอบแบบคลาสสิกก็แกะลายได้ลึกและชัดและหนาเน้นสีทองเข้มสุกและแผ่นทองที่มีความหนากว่าปกติ
ลูกค้าเยอะครับ
ลูกค้าเยอะนะ เออเอาเอาเยอะไว้ก่อน ยังไงก็มันจะต้องดีนะ
ใช่ครับ
อ่ะแล้วพอมาเห็นชิ้นงานแล้วเป็นไงคะ
สวยครับถูกใจครับ
เวลาลูกค้าอ่ะลูกค้าลองดูนะ อันนี้เวลาลูกค้าเห็นงานเลี่ยมเห็นรอยพับ หรือเห็นใบเซอร์อย่างเงี้ยลูกค้ารู้สึกมั่นใจขึ้นไหมคะ
มั่นใจครับผมว่าต่างครับงานต่างกันครับ
งานค่ะ
จัดให้สุดอยู่ที่รักสิริของหลวงครับ
นอกจากงานเลี่ยมที่ดีแล้ว การดูแลบริการหลังการขายต้องดีด้วยนะจ๊ะ